กับผมสิบตรีจตุรงค์แสงมณีเป็นสิบเวรลงรถของร้อยกองบังคับการและบริการ กองพันทหารช่างที่401กองพลพัฒนา 4ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
กับผมร้อยเอกเฉลิมชัยสัพนะผู้บังคับกองร้อยกองบังคับการและบริการกองพันทหารช่างที่401กองพลพัฒนา 4ครับ
เข้าที่ต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ดำเนินการตรวจ ในส่วนของยานพาหนะในอัตรานอกอัตรานะครับของหน่วยกองพันทหารช่างที่101กองพลพัฒนา 4นะครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตเชิญตรวจเลยแล้วกันครับ
วันนี้ก็จะเป็นการตรวจเป็นยานพาหนะและก็เป็นการตรวจประจำเดือน รายชื่อคณะกรรมการก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ร้อยโทสัมพันธ์เอียดกุลประธานกรรมการ ร้อยโทสุประโชควงศรีดำกรรมการ ร้อยตรีอนุพงศ์มัทุระกรรมการ ร้อยตรีสราวุธปาปินิตกรรมการนะครับ แล้วก็หัวข้อในการตรวจให้คะแนนก็มีดังต่อไปนี้นะครับ การควบคุมทางบัญชี 20 คะแนน การรักษาความสะอาด 10 คะแนน การปรนนิบัติบำรุง 10 คะแนน การชำรุดของสิ่งอุปกรณ์ต่างๆของยานพาหนะ 10 คะแนน การสูญหาย 20 คะแนน การตรวจสภาพคลัง 10 คะแนน การรักษาความปลอดภัย 10 คะแนน การบริการของเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ต่างๆเครื่องอำนวยความสะดวก 10 คะแนน ก็หลังจากนี้จะทำการตรวจตามขั้นตอนครับขอบคุณครับ
ผม จ่าสิบโทอธิชาติสังสารตำแหน่งพลประจำรถตักบรรทุกรับผิดชอบ รถยนต์บรรทุกปกติขนาดเล็ก หมายเลขทว52190ครับ
ประธานเชิญครับ เดี๋ยวคนประจำครับเดี๋ยวมาดูระดับน้ำมันเครื่องหน่อย ตรวจวัดน้ำมันเครื่อง อันนี้เราเปลี่ยนล่าสุดเมื่อไหร่
เดือนที่แล้ว
เดือนในกุมภามีนาเดือนที่แล้ว
เดือนกุมภาครับ
ตามหมุนรอบ
เครื่องมืออุปกรณ์นะมาดูเครื่องมืออุปกรณ์ ตรงไหมครับตามระเบียบมันต้อง ครับ เราขออนุญาตครับ รายการเครื่องมือ เรา ระบุแล้วก็เคลือบไว้ หนึ่งแผ่นล่าง
กระผมจ่าสิบเอกวัฒนชัยคำหอตำแหน่งพลประจำรถลาดน้ำรับผิดชอบรถรยบ4x4 หมายเลขรบ98135ครับ
ชื่อก็ตรงอยู่นะ
เอาเป็น LED ครับ
อันนี้ใช้บ่อย ไม่ลุยบ่อย เปลี่ยนล่าสุดเมื่อไหร่
เปลี่ยนล่าสุดตอนสวนสนามครับ เพิ่งเปลี่ยนไปครับ
5 เดือน 5 เดือน 6 เดือนเกือบ6 เดือน เกือบ6 เดือนพอดี
ก็น่าจะเข้ารอบ
6 เดือนพอดี มาถึงที่น้ำตาล น้ำตาลนะ
ซ่อม
อันนี้ไม่เลย
เดี๋ยวโชคซ่อมตรงนี้ต้องไหมไม่ต้องนะโอเคค่อยไหล ไหลไปนะ
อันนี้เรา ชื่อ ผู้รับผิดชอบตรงกันนะครับตรง
ช่วงนี้กัน
ควบคุมตามบัญชี
อันนี้นะครับตรวจเร่งข้าวทุกคนอยู่
ไปเบิกแบตเตอรี่ที่เบิกล่าสุดของ รถกระบะ
แบตเตอรี่ขอดูประวัติหน่อย ประวัติ ให้ลงประวัติหรือยัง
แบตเตอรี่เปลี่ยน29มีโก แบตเตอรี่โอเคแบตเตอรี่
เปลี่ยนยาง
นี่เป็นปัจจุบันไหม ปัจจุบันครับ
ปัจจุบันครับ ประวัติ ยาว4 เส้น
ดีดู
ขอดูสมุด เบิก 5219 สมุดเบิกยาง
4 เส้น 5 4 เส้นติดกันโอเคขอบคุณ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
รายชื่อทำนี้นะครับ
เกี่ยวกับผู้รับผิดชอบ
ผู้รับผิดชอบคนประจำ
เกี่ยวกับรถสายต่างๆแล้วก็แล้วก็
นสยนี่คำสั่งระเบียบนี่ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะเป็นของปี67ด้วยนะ
ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ปัจจุบันนะครับปัจจุบันครับ นี่เป็นคำสั่งเกี่ยวกับคำสั่งอธิบายคำสั่งเกี่ยวกับ รับหน้าที่ผบ.ร้อยผบ.พัน
หน่วย ป้องกันอัคคีภัยแผนเผชิญเหตุ
แผนเผชิญเหตุล่าสุด 67
ครับ ถือว่าโอเคถูกต้องครบถ้วนนะครับเป็นปัจจุบัน
อันนี้ก็เป็น สถานภาพของรถ ว่ามีอะไรบ้างแต่ละ ที่กองร้อยมีครับผมสถานภาพของ รถสายต่างๆ ครับ
ตรงไหม
โอเค โอเคครับ ได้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 
ก็เดี๋ยวก่อนที่จะ เลิกการตรวจนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้กรรมการที่เป็นผู้รับผิดชอบนะครับชี้แจงเรื่องรายละเอียดการตรวจนะครับเป็นที่ครับกรรมการ
นะครับก็สำหรับในหัวข้อการตรวจในวันนี้นะครับสำหรับยานพาหนะในและนอกอัตรานะครับ ก็ตามหัวข้อการตรวจทั้ง8หัวข้อนะครับ ก็มีข้อเน้นย้ำนะครับ เกี่ยวกับ สภาพของ โรงจอดรถนะครับ แล้วก็ยานพาหนะต่างๆ อย่างนี้นะครับ ข้อเน้นย้ำ นะครับสะพานไฟนะครับ ห้ามใช้ลวดทองแดงเป็นฟิวนะครับ เป็นข้อเน้นย้ำ นะครับ ตรงนี้ถือว่าย้ำไปนะครับสองนะครับ ความสะอาดในคลังเครื่องมือนะครับ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ การจัด รูปแบบของเครื่องมือต่างๆนะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อย ความสะอาดยังไม่ได้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ป้ายหมายเลข ยานพาหนะนะครับ ก็ไปดูนะครับ ยานพาหนะกับป้ายนะครับต้องตรงกันในช่องจอดนะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งของต้องห้ามต่างๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ที่อยู่ภายในช่องจอดรถนะครับ ในการตรวจก็ ให้เอาออกให้นำออกนะครับ ให้เป็นพื้นที่ว่างและเน้นความสะอาดนะครับ ต่อไป สปที่เกิดการชำรุดนะครับ ให้รายงานเบิกชิ้นส่วนซ่อมหรือส่งซ่อมนะครับ ตามสายการส่งกำลังบำรุงนะครับ ด้านเอกสารก็ไปดูแลเรียบร้อยนะครับ ป้ายคำสั่งต่างๆ เป็นปัจจุบันนะครับ คำสั่งอัคคีภัย คำสั่งการจัด เวรต่างๆนะครับ ก็ ยังมีจุดที่ไม่เรียบร้อยอยู่นะครับ ก็ฝาก ไปดำเนินการด้วยนะครับ เครื่องมือดับเพลิง จัดหาให้ครบตามรายการนะครับ แล้วก็ เครื่องมือนะครับ หน้ารถนะครับ ขาดป้าย บอกรายการสิ่งของนะครับ ก็ในส่วนของ ยานพาหนะในและนอกอัตราก็มีข้อเน้นย้ำเพียงเท่านี้ครับ
แล้วต้น หน้าเหยียด ประกบลึก มือลง ระเบียบวัน